สวัสดีครับเว้าจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดสด จากมิตรภาพลาบก้อยเชิญครับเชิญครับบ่เห็นดอกเอามาทั้งพี่เฮา เอา
ให้หนูถือให้ไหม
หนูหนูนั่งนู่น
อ๋อไม่หนูก็จะให้หนูถือให้ไหม
เอา
ไม่ไม่ เดี๋ยวทำงาน
ว่าว่า
เดี๋ยวทำงาน
ว่าว่าได้มาโดนแล้ว หัวกะมา บาริมา รสชาติอาหารเนี่ย นะ พี่คงฤทธิ์กับบ่เคยมาจักเทื่อ เออ แซ่บคักเนี่ย พี่พี่พี่คงฤทธิ์กับบ่เคยมาพาพี่คงฤทธิ์จากสารคาม มื้อนี้มามาประชุมปรึกษาหารือหลังจากเฮ็ดงานแล้วก็ให้กำลังใจก็จะของตัววันหาเนี่ยแซ่บๆกินพ่อเอ้ย เออ สั่งได้นั่นเขียนเลยครับ เขียนเลย อันนี้มีแต่อาหารสิงโต เนี่ย เพื่อเพื่อกองเพิ่มพี่คงฤทธิ์นะ
แซ่บป่ะจ้า
แซ่บครับแซ่บเนี่ย
พี่ห้องเรียนได้มาจะเคลียร์ไปอยู่นี่
บ่
มันเคยมา
แซ่บ
หัวหน้ามาแล้ว
พัดไปตีตีหัวมามีหม่องนี่แซ่บตะกี้ว่าอยู่
แม่นบ่
ลำที่สารคามแซ่บอยู่นี่คักกว่า
เป็นยังไงครับรสรสชาติ
รสชาติแซ่บครับแซ่บแน่
อ่าก้อยซ้อยก้อยซ้อย
อืมก้อยซ้อยนี่แซ่บ ที่นี่ ก้อยถือถือใจครับก้อนโคโลกิเล ผมเอิ้นว่าโคโลกิเล
เออ
ตอนนี้เลย เออ แซ่บครับแซ่บแน่
มานี่ เพี้ยมักเพี้ยเพี้ยกับบีอันมักกันในหลายกอ
ผมมักเจ้าเพี้ยครับ
ครับ
ผมเพี้ยแซ่บกว่าผมดี
แม่นบ่
แม่น
เอ้ามานี่พี่บ่ได้ได้ชื่อเบิ่งก้อยสับนี่นี่ อย่างนี้ ต้มเลย ครับ เอาเลยครับ
ไม่มันจะได้เห็นสามคนเพื่อน
พวกหมูเขาเองจะเป็นผู้เสียบแต่ ตัวเขาซื้อมาไหน
เขาควรให้เราเอง
ให้เราเองที่ร้านให้เองเลยสิ
ครับ
พี่เกลือ
มันพริกกวนพริกพริกพริกกับข้าวคั่ว
พวกครัวเองเองโอ้สุดความมันแซ่บมันหอมมันหอมยินเลยมัน
มันมันมันคือไงบ้านเนาะ
คือบ้านเฮา
เป็นแบบไหน
พี่ห้องเรียนเป็นประธาน อนุกรรมการ ของทุกคุณผู้ของสารคามและก็เป็นประธาน สภาเกษตรกรจังหวัดมหาสารคามนั่นเล่ามากันแค่หน้าได้สั่งสั่งกันแค่หน้าให้เรา
มักมักคักมาแน่กันแค่หน้า
อย่าเห็ดตอนหน่อยว่าสั่น
เขาเห็นตอนหน่อยบวชนี่เลย แต่เอาเอาเอาสอนจิ้มมันบ่แซ่บ ใส่มือครับ
ว่างสั่น
ไม่ได้
แจ่วขมแซ่บบ่แจ่วขม
แก้วผมแซ่บครับ
พี่บีพร้อมเนี่ย
แจ่วขมถูกใจ
อืม
บีแท้พร้อมเนี่ย
ให้มักดีก็เอา แก้วผมเนี่ยมักมักแก้วเพีย อืม
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย อาหารนี่มันสด
อืม
โดยเฉพาะวันพระนะ มื้อนี้ วันพระที่เฮ็ดง่วนง่วนหน่อยตัวนึง ขาง่วนหน่อยตัวนึงวันพระแต่ว่าวันธรรมดากันเพิ่นก็เอามาจากตลาดทั่วไปแต่ว่าเพิ่นสั่งเอาพิเศษ
นี่ กระเทียมเนี่ยถือรัก
พิเศษ
กระเทียมก็น้อยครับกระเทียมน้อยๆเงี้ยน้อยๆหัวน้อยๆนะครับ
เออ
เออบักพริกนี่กระถือเออถือรักนี่
โอ้อันนี้มันเผ็ดแห้งเลย
นี่ครับนี่นี่บักพริกนี่
เผ็ดแห้ง
เออบักพริกจังซี่พริกของแท้กินกินกับสิ่งงัวมันจะไปนะครับ
ไปนี่เดี๋ยวสิพา
แล้วผมคนมากินสิ่นเนาะ
เอ่อระหว่างสารคามกับอยู่นี่ร้านเป็นไงบัดนี้
อยู่นี่แซ่บกว่า
รสชาติ
แซ่บรสชาติดีเบิ่งแล้วสะอาด สิ่งงัวเนี่ยสิ่งงัวดิบเนี่ยแต่มันสะอาดเนี่ย มันเป็นแต่กินตัว
สะอาดเป็นไงกินเนี่ย
สะอาดมันจะกินสะอาดกับสดครับ
สะอาดครับสดต้องสดแบบสะอาดเนาะ
เออ แล้วก็แล้วก็เครื่องปรุงเนี่ย โดยเฉพาะบางทีก็ข้าวคั่ว
สำคัญอยู่นี่ไหมครับ
สำคัญนะครับเขาต้องเฮ็ดใหม่ๆเนี่ย
อย่าอย่าอย่ายอมนะอย่ายอมนะ
ครับก็ยอม
กินเต็มที่เลยมี
ครับอืม
เดี๋ยวเจ้าภาพมาเอง
ธรรมดาผมไปถึงเมื่อตะเวนอยู่นี่
ว่าบัดนี้
เอ่อท่านประธานเกรียงไกรบอกว่า เดี๋ยวเรียกผมจะพาไปกิน
เออ
เอ่อไปกินสินงัวไปกินซอยจุไปกินลาบก้อยอยู่
มิตรภาพ
มิตรภาพ มิตรภาพนี่ก่อนมิตรภาพลาบก้อย
เอากินให้เบิ่งอีกแน่หน่อยไหม
นี่
มิตรภาพลาบก้อย
เนี่ย
ช้าช้าช้า
ผมมาเจ้าสิมาเจ้าสิมาเจ้าสิ มือจับครับมือจับครับ
แต่ว่ามันมันมันตอนนี้
อ่า พ่อคนบอกว่ามากิน สินงัวแซ่บคักแซ่บแน่อยู่มิตรภาพลาบก้อย อ่าผมเลยถ่ายกิน ธรรมดาผมถึงเมื่อสารคามว่าปีมาแต่ไปไก่ถ่ายกิน ความสิแซ่บอีหลีบ่นะแซ่บอีหลี
สิพาไปเบื้องเบื้องหลังการถ่ายทำมันเนี่ย มื้อนี้รายการซีนเพีย โอ้ย รายการซีน เบิ่งพริกกับข้าวคั่ว คั่วเองพร้อม มื้อนี้มื้อมื้อนี้มีพิเศษเฮามีนี่
นี่แบบจังซี่ล่ะอาจารย์มีแบบเขาเขาเคยกินมาก
พิเศษคือเก่าหมด ส้มก็มี มีหม่องเดียวมีอยู่มิตรภาพลาบก้อย เออ
วันพานี่ทุกวันพาของทุกเดือนสิมีเนื้อสดอยู่นี่
มาเลย
มาเลยสี่โมง
อืม
สดสะอาดปลอดภัย
ผู้ใดบ่กินเนื้อ หมูก็มี
หมูก็มีมีข้อหมูน้ำตกหมูน่องหมู
พุ่นละมีหมดเลย เอา ชิ้นแห้งก็มีนี่ มีหม่องเดียวอยู่มิตรภาพเท่าไหร่ มิตรภาพสามสิบสองต้องมาไว้ได้ของดีมันสิเหมือนก่อน <laughs> เอาสิพาไปเบิ่งเขาวันนี้ อันนี้นี่หนึ่งเขานี่หนึ่งด้วยเตาถ่านเด้อแปลกก็มังอื่นอันนี้คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของมิตรภาพลาบก้อยหนึ่งด้วยเตาถ่านแล้วบ่มี บ่มีบ่มีข้าวเย็น นอกจากนั้นแล้วนี่ผมเขาคั่วเลยเขาคั่วเราย่างด้วยย่างด้วยเตาถ่าน ย่างด้วยเตาถ่านบ่ต้องห่วงเลยว่าสิไปย่างแล้วสิแล้วสิเอาไปเอาไปเวฟบ่มีเวฟย่างด้วยเตาถ่าน ทุกอย่างพุ่นน่ะต้มทุกอย่างเฮ็ดด้วยเตาถ่านทั้งหมดบ่มีเตาแก๊ส
ปรุงกันสดๆทุกมื้อ
มาเบิ่งผักไปนี่เพีย ผัก ย้ายเอาผักอีกให้จักสองจานนะครับสองจานเด้อ ผมสิพามาเบิ่งอันทั้งในเด้อ เพีย อันนี้แห้งจังไปนี่บุ้ย
สวัสดีพ่อ
พุ่นน่ะ เออ คันเห็นเมียนให้เว้าน้ำมวนมวนเด้อ
ครับผม
<laughs> คันสูนมาบ่คือสูนออกนี่
เอ้ยเหมือนที่เขาเหรอครับ
โอ้ยนี่มึงดู ซีนกับซีนคัดแต่ซีนดีๆฟัก แทบสิบ่มีเอ็นมีไข อยู่น้ำเลยเนาะ สุดยอด พี่แก้วเพีย นี่แก้วเพียนี่สุดยอดมาก
บีห่ออาจารย์
คุณน่ะเนี่ยบีบีสดสดได้ครับ แม่มันนี่พอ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  เฮ็ดไรเถอะ
อาจารย์ตื้อเลย
โอ้ครับบีสดสดได้บีบี
ซ้ำน้องซ้ำนง
บีบีออกจากตรง
อ่า
เออคุณน่ะ
ยังไม่ได้มีแต่บาทสามสอง
เออ
จ้ะ
<laughs>
ยานบางกอก
เออ
ปกตินะอยู่หน้าต่าง
สิขออนุญาตยุติการถ่ายทอดสดก่อนเพราะว่า <laughs> สิสิกินหิวเข่าหิวเข่าห้าโมงกว่านี่สิหิวเข่า เอาผู้ใด เบิ่งจาก Facebook แล้วมื้อแลงเจอกันอยู่ช่อง YouTube นะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาขอบคุณครับสวัสดีครับ